ยมสะเห็นสัตว์นรกเนี่ยถูกไปทรมานยมสะคิดว่า ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ ขอให้ได้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ขอให้เราได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคขอให้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่เรา เห็นนะ ยมสะเขาก็รู้ว่าเขาเป็นปุถุชน เขามีโอกาสที่จะต้องมาเกิดเป็นสัตว์นรกอีกเหมือนกัน ตอนนี้เป็นยมพบาลนะพิจารณาคดีตัดสินคนอื่นแต่ตัวเองก็ต้องกลับมาเกิดเป็นสัตว์นรกอีกเช่นกัน เพราะยังไม่ได้เป็นอริยะ ดังนั้นจึงตั้งความปรารถนาว่าขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ แล้วขอให้ทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลก และขอให้ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละ ดังนั้นวันนี้เรามีพุทธวจนะเราได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า นะ ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเนี่ยพระองค์บอกเลยว่าสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ โอกาสที่จะได้ยินได้ฟังคำของตถาคตนั้นเกิดขึ้นได้ยากมาก ดังนั้นโอกาสวันนี้ถือว่า ถ้าพระเจ้าทรงตรัสไม่ผิด โยมเป็นผู้ที่โชคดีมากในสังสารวัฏนี้ ที่คราวนี้ได้มาพบมนุษย์ แล้วยังได้พบพระธรรมของพระผู้มีพระภาคนะ ซึ่งไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายในการท่องเที่ยวของสัตว์ในสังสารวัฏ นะ เพราะนั้น เราอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้พลาดไป อย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้ <coughs> ถ้าเรายังเป็นผู้ทุศีล ทำยังไง เราจะเป็นผู้ทุศีลหรือมีศีลหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่าน บุคคล5กลุ่ม แบ่งเป็นกลุ่มละ2แบบ รวมเป็นบุคคล10จำพวก จะเอาตัวรอดได้ยังไงพระองค์บอกว่า เขาต้องกระทำกิจด้วยการฟัง กระทำกิจด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ต้องได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยคือได้สมาธิบ้าง และรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีล ก็คือต้องเข้าใจเป็นอย่างดีจนกระทั่งถึงการเส้นทางการหลุดพ้นเลย ถ้าโยมมี5คุณสมบัติเนี่ย เรายังไม่ได้เป็นอริยะนะ แต่เราจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ไล่ไปจนกระทั่งถึงความเป็นอริยะในที่สุด จะไม่มีทางตกต่ำแล้ว